ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้ A E I O U จะฆ่าไอ้บอย <laughs> จะกดไหม
ไม่
เอ๊ะมันจะไม่กดใช่ไหมฮะไม่ไม่กดจะยิงนะ
ไม่
A
ไม่
E I O U อ้าวพอทุกคนกดไลค์กันอีกแล้วมันถึงรอดเลยโอ้โหอยากให้มันตายแต่ทุกคนต้องกดไลค์ด้วยเอาหยอกหยอกเออกดไลค์ดีแล้ว
สวัสดีครับผมโอเคครับผมจะเล่น Minecraft Lucky Block
อ้าวทำไมยังไม่ตายอ่ะตอนเริ่มคลิปมึงไม่ได้กดไลค์ไม่ใช่เหรออย่าลืมกดด้วยนะ
ไม่
อ้าวโอ้โหไปกดกันมึงไม่ตายสักเตือ แล้ววันนี้นะครับก็มาเปิด Lucky Block กูจะพูด Lucky Block A E I O U ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Lucky Block Cinema หรือว่า Criminal นี่แหละเออจำไม่ได้น่าจะ Cinema
Criminal
เออ Criminal อะไรสักอย่างแล้วก็ Fortunia นะทุกคนแล้วนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับ A E I O U เกมกันนั่นเองโอ้โห
เย้
บอยไปมองหน้ามันนะเฮ้ยมันจะหันมายังวะถ้ามันหันมาเราตายแล้วเว้ย
เฮ้ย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 
บอยอ่ะเอาโอ้โห
อ้า
ก็หันมาหาบอยบอยเลยตายทุกคนเฮ้ยมันหันไปหาบอยอีกแล้วเราหลบก่อนบอยไอ้บอยกูหลบอยู่ไอ้บอย อ้าว <laughs> อะไรอ้ายอ้าวแล้วกูตายเองเอาแค่ยัดทับคิวกู
มึงมึงมึง
ก็คือว่าตัวละครนี้เนี่ยมันมาจากหนังเรื่อง Squid Game นั่นเองนะทุกคนซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกมเกมแรกนะครับทุกคนที่ทุกคนเล่นกันเองในหนังเรื่องนู้นเนาะก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะหันหลังอยู่อย่างนี้นะทุกคนแล้วมันก็จะร้องเป็นเพลงเนาะแล้วพอเราเป็นเพลงปุ๊บมันจะมีบางจังหวะที่มันจะพูดอะไรสักอย่างในในภาษาเขาอะเห็นมีน้องเมนออกมาพอมันหันหน้ากันมาปุ๊บอะเราก็จะตายนะครับโดนยิงตายนั่นเอง
หันหน้ากลับมายิงตายเลยถ้าหันหน้ากลับมามึงต้องหยุดถ้ามึงเดินก็ตายพูดไม่ครบนี่หว่า
ถ้าเขาหันหน้ามาหาเราอะแล้วเราแล้วเราไม่หยุดนิ่งๆอะเออกูต้องพูดมาอยู่นิ่งๆกูลืมคือถ้าไอตัวนี้มันมองหน้าเราอะแล้วเราไม่อยู่นิ่งๆอะคือเราจะตายถ้าเราขยับก็คือก็คือเราตายนั่นแหละทุกคนขอบคุณที่บอกกูว่าลืมเลยโอ้โห
เกือบเดินหน้าแล้ว
เดี๋ยวมึงดูนะ A I O U
ชิปินอลชิปินอลไอ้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 หยุด
มาเริ่มมาเปิดได้เลยปุ๊บกล่องแรกโอ้โห
ฮึบ
Apple
เอาเอาเชือกมาคล้องคอมึงอ่ะอืม
I N C โอ้โหเชือกอะไรมึงอ๋อจะมันเชือกจับสัตว์ไม่ไรดิมึงอย่าลืมนะพี่น้ำชอเลยนะ
ตอนนี้จะเรียกอะไรไม่ได้หรอ
อ่ะเออมันก็ได้ไม่ได้แค่เฮ้ย Apple Big Ultra Sonic โอ้โหผมไม่ชอบโซนิกอะทุกคนมันแบบแอปเปิลมันกากอะเนี่ยมันกินแล้วมันก็เพิ่ม speed อะดูดิโคตรกากเลยเห็นปะมึงลองตีกูมาดิอะกากจริงเห็นไหมเชื่อยังมันมีแค่ตีเร็วอะกูลองขอมือเปล่าตีมึงหน่อยเร็วปะวะไอ้โอ้โหมึงสกอร์มันมีสะท้อนกลับได้เหรอ เฮียอะไรนะมาต่อไปโอ้โหแอนบิวโอ้ชีวิตกูอ่ะกูเนี่ย
ทำไมของควรฟูตั้งแต่เริ่มเลยวะ
กูเดียวมาทันอันนี้กูได้โอ้โหก็อะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้เป็น damage เก้า pickaxe damage ห้าอันนี้เป็นอะไรเนี่ยดาบอะไรอ๋อ ดาบอะไรวะเนี่ยในคนเราตีเรา damage เจ็ดอ๋อตีแล้วติดพิษเหรอ
อ๋อจีพิษจีพิษ
แต่กูว่าติดพิษเลยนะแล้วทำไมมึงยิงกูไม่ตายวะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงมาใหม่ดิ
ปืนปืนกระจอก
อ่ะเราไม่ถือดาบดิ อ๋อไม่เกี่ยวเออปืนกากแล้วปืนมันยิงอะไรเข้าวะเนี่ยฮะไหนกูลองเสกหมูมาก่อนดิทุกคนเสกไข่ไก่ไม่ให้กูขอบคุณนะ
เกี่ยว ปืน
อ่ะงั้นเอาไก่ก็ได้ บอย
หืม
ไก่แม่งยิงยังยิงไม่เข้าอ่ะโอ้โหไก่ไม่ตายอ่ะโอ้โหแล้วปืนพัง
กูว่าไก่มันจะ
เอาปืนพังไปแล้ว
กูว่าไก่มัน ไก่ไก่มันจะแข็งแกร่งกว่ามึงก็ได้นะ
เออแข่งไก่ก็ปืนไงอ่ะเปิดกล่องนี้แล้วเป็นดาบไข่อันนี้เป็นกล่องฟรีทุกคนดาบไข่ดาบเอ้ามันยิงได้เหรออ๋อมันยิงอ๋อยิงเป็นไข่ใส่ฟ้า
ไข่สายฟ้าไข่ทอ
นี่ไงใครใส่ฟ้าปังโอ้โหกลายเป็นพ่อมดเลยโอ้ยไม่ตีกูอีกนะ
ก็แบบมึงทำกูก่อนนะมึงทำก่อนกูก่อนบ้าเมื่อกี้
ยังไม่ได้ของเลย อันนี้เป็นอ่าค่อยกินแล้วกันน่าจะโหดอยู่เดี๋ยวมันเพิ่ม speed เกาะกูอยู่ไหนอ่ะพูดเกาะปุ๊บได้ปั๊บเลยอันนี้เป็นเกาะอะไรอ่ะจะปีคิงเหรอวะกูว่าอะไรกูเนี่ย
อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านอ่านแต่เดี๋ยวก็ว่าตัดออกชัวร์
อ่ะ แต่เกาะมันก็ไอ้นั่นนะทุกคนคือมันใส่แล้วมันเพิ่ม slowness อ่ะอ่ะ
ให้กูได้กล่องเพลงด้วยทีให้กูใช้ให้
ไหนกล่องเพลง ธนูยิงเข้าไหมโอ้โหไม่เข้า
เขาโอ้ยโดริโตส
เดี๋ยวเดี๋ยวเบลิตุ๊ดคืออะไร
ฮะ
อ๋อได้แล้ว
โดริโดริโตส
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ว่าเบลิตุ๊ด
What the fuck
โอ้โหโอ้ sniper โอ้ยไอ้ sniper มึงยิงกูทำไมเนี่ยอันนี้ตอนเริ่มที่เรายิงใส่บอลนะทุกคน sniper ถามว่า sniper มันโหดไหมคือเอาง่ายคือมันกาก damage เจ็ดอะ กางเกงกับชุดเกราะมันก็เออมันก็กาก snipe ต้องใช้กระสุนไหม เอออ๋อไม่ต้องใช้
อืม
แต่มัน damage เจ็ดทุกคนมันกากอะไม่เอาธนู sonic ของเราดีกว่าอันนี้ก่อเหล็กโอ้ยแร่เพชรทุกคนยังไม่ได้ทองกูยังไม่ได้สักอย่างเลยเนี่ยอ่ะอันนี้ใส่แล้วบินได้อ่ะ unbreakable ไหมโอเค unbreakable
อันเบรกเจเบิล
เอออันนี้กูเหลือสามห้าสามห้านะ
อันเบรก กูเหลือสามเบรกก็สามสิบ
โอเค อันนี้มันคือแร่อ๋ออันนี้เป็น buff บินได้ห้าทีอ่ะอันนี้เป็นแร่อ่ะเดี๋ยวผม craft ก่อนแต่จริงๆ buff บินได้เราไม่ต้องกินหรอกทุกคนเพราะว่าคือเกาะเราแบบ unbreakable ไงคือเกาะเลยเกาะเราก็ไม่แตกคือเราบินได้อยู่แล้วอ่ะ เราแร่มัน craft แล้วไม่ได้เลย
แต่มึงตายได้นะแต่มึงตายได้นะ
ทำไมไหนมึงลองตีกูมาดิอ่ะ ไอ้แม่กูไม่ตายเนี่ยกูไม่ตายละอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อแลกเป็น money โอ้ยกล่องเพื่อนแตก
แล้วบอกอันเบรกเจเบิล
มัน <laughs> unbreakable แค่รองเท้ากับหมวกเอ้ยกับเสื้ออันนี้เป็นหมวกนี่ไงได้หมวกดำมาแล้วเอ้ยไม่ใช่หมวกดำหมวกม่วงหมวกม่วงเป็นสีดำมา
กูก็ยังเงียบๆไว้กูยังเงียบๆไว้นะ
ทำไมอันนี้ดาบ damage เก้าเงียบอะไร
มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้โดน
ยังไม่รู้อะไรมึงได้อะไร
มึงมึงยังไม่รู้ใช่ไหมกล่องแตก
อันนี้ looting สามร้อยอ๋อก็ก่อนแตกแล้วไงรู้แล้วไงแล้วทำไม
อ๋อนึกว่าแบบจะด่ากูเลย
บอย อันนี้
อะไร
อันนี้เป็น buff ไม่ได้แล้วบอยอันนี้เป็น looting สามร้อยถ้ากูตีมันต้อง drop เพชรมาให้กูนะ drop เพชร drop ทองมาให้กูอ่ะ looting ไหนอ่ะ looting สามร้อยอ่ะเอาเอาเพชรมาก็มันมี looting เหรอ
กูไม่ใช่ไดมอนด์
เออ looting สามร้อยกู มันจะมีตัวอะไรตีแล้วแบบ drop เพชร drop ทองไม่ได้กูไม่น่ามีอ่ะกล่องร้อยบวก Fortunia บ้าง ได้เป็น buff มา buff โควิดเหรออ่ะ
บัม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 ไม่โดนอุ้ย
ปาใส่มันแม่งเลย โดนไหมนะไม่โดนเหรออันนี้เป็นยากับธนูแล้วก็ดาบ
พี่กลับบ้านเกิด พี่
โอเคอ๋อหุ้ยคุกโอ้โหเปิดในคุกนี่แหละไม่มีแร่เพชรแร่ทองเหรอโอ้โห
กำลังที่ว่ะ
ทำไม มองไปมองมาคุกมันก็น่าอยู่นะ
เออถ้าเป็นอย่างเงี้ยกูว่าสบายอ่ะ
เอออ้าวเดี๋ยวมึงมีทางออกอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละมึงก็เปิดในกูในคุกไม่เอาต้องเปิดในคุก
เฮ้ยกูของกูเปิดได้เมื่อกี้กูไปเอาของก่อนดีอะไรวะ
ไม่เอาจะเปิดในคุกไม่เอาเปิดในคุก
เฮ้ยกูเปิดของกูตก
ไม่เอาไอ้
อยู่ดีๆไม่ชอบอยู่ดีๆไม่ชอบ
โอ้โหเปิดในกูด้วยกันก็ไม่ได้งอนแล้ว เอาวางเปล่า
กูกูอยู่ในคุกมาเกินยี่สิบปีแล้ว
อ้ายโอ้โหเฮ้ยมัน drop ขาบเอ้ยไม่ได้มัน drop ขาบมัน drop ปืน
อะไรนะ
ไม่มีไม่มีอะไรอันนี้ปืนเขียวไหนมึงมาหากูแล้วอ่ะ
พูดอะไรวะ เฮ้ยกูเปิดได้แล้วโอ้ไม่ไม่อยู่ละ
อ้าย เอ้า แล้วเมื่อกี้มันทิ้งอะไรอ่ะเมื่อกี้มึงทิ้งอะไรกูยิงมันหายไปเลยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเมื่อกี้ถือว่าไม่นับเนาะ
มันมาของเมื่อกี้สำคัญนะกูมากรู้ป่ะ
บอยแล้วนี่คืออะไรอ่ะเนี่ยในคุกเรื่องมีโกงมีขอด้วยของใครอ่ะเนี่ยซีนีมาเนี่ยไม่เปิดแต่กูอ่ะมาเปิดแต่กูไม่เอาเปิดแต่กู
แรกกูหายไปเลยเนี่ย
เอา
โอ้
เบื่อโดนด่าไป
อะไรวะแม่งเอ้ย
ก็ทุกคนบอกชอบเวลามันหัวร้อนเหรอ
อะไรวะทำเพื่ออะไรวะทำไปเพื่ออะไรวะ
ทุกคนมันหัวร้อนแล้วเย่
ตลกมากเหรอถามจริงตลกมากปะ
มึงก็เปิดในคุกกูก็จบแล้วบอกวะ อ่ะ
แล้วทำไมต้องเปิดในคือกูต้องเปิดในคุกกับมึงอะ
เอาก็กูชอบอยู่ในคุกกับมึงอ่ะเวลาอยู่ในคุกมึงรู้สึกดี
แล้วกู บ้าเปล่าอยู่ในคุกรู้สึกดี
เอาอันนี้ผมไม่เอาโซนิกนะคือแบบมันใส่แล้วมันก็ กรอบมันแบบน้อยกว่าเออแล้ว speed เยอะด้วยไม่จำเป็น
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่ต้องเชื่อสิ อันนี้อะไรอะระเบิดฮะใช่ปะไม่น่าไม่น่าใช่ อันนี้เป็นที่ enchant เอาจริงป่ะกูเทพไม่ได้แร่เพชรได้ทองเลยกูได้มาแค่สองบล็อกสองสามสี่บล็อกเองโอ้โหแต่ก็มีน้องบอกว่าบางคลิปเนี่ยพี่คือพี่ไม่ได้ขุดทองเออพี่แบบพลาดทองไปกูว่ากูไปพลาดทองไหนวะกูว่ากูขุดมาครบนะ
ไม่มึงขุดไปครบบางอันมึงลืมแล้วกูก็เลยเงียบๆไว้กูไม่ได้บอก
แล้วไม่บอกนะ
แล้วทำไมกูต้องบอกกับมึงโง่เองอะ
เอาโอ้โหเอากูไม่เห็นจริงๆ โอ้ โอเคเลยโอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมองแล้วไม่มีอะไรเมื่อกี้กูอึ้งอยู่โอ้โหคนดูดิโอ้โหเยอะมากอ้ายกูยังไม่ทำอะไรมึงเลย เฮ้ย
บอกว่าได้อะไร
ในใจของเธอ
บอกมา
อ้ายสติ๊กอะไรอ่ะเอ้ยอยากฆ่ากู
บอกว่าได้อะไร
เมื่อกี้สติ๊กอยู่ไหนได้ก็ดีมึงไม่ต้องรู้อ่ะ น้องแบ็คมีไม่เอากูจะรีบเปิดโอ้ได้มาอีกแล้วยี่
ได้อะไรมึงบอกมึงมึงมึงพูดออกมาจากปากของมึงเลยเนี่ย
โอ้โหจากคนที่ไม่เคยให้กันมาเป็นคนได้เฉย อันนี้อ่ะดาบมีแรงกว่าเขาบอกว่าตีแล้วจะติดไฟอะไรก็ติดน่าจะ
แต่ว่าคงไม่เท่าไหร่หรอกมัน
potion ติดพิษฮะอะไรนะว้าย
ก็คง ได้มาคงไม่เหนื่อยหรอก
อะไรได้มาไม่เหนื่อย
ได้มาได้มาก็คงแบบอย่างนั้นแหละ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวมึงรู้เรื่องเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาเสี่ยงโชคเพชรทองเพชรทอง วะอ้าวได้ไปแอปเปิลมึงจะมาเลิกทำไมของกูออกไปไอ้แอปเปิลพวกนี้มันโหดหรอวะแอปเปิล creeper อ๋อ man
อ๋อแหมกินแล้วระเบิดกูจำได้
อ่ะเดี๋ยวผมเสกเหล็กเก้าอันนะอ่ะเดี๋ยวผมเสกเหล็กก้อนนะใต้ใต้บ่อน้ำนะนี่นะเสกนะเก้าอันแป๊บนึงอ่ะเสกแล้วยานี่แบบอ่ะทิ้งยาไอ้บีมไปว่าไม่จำเป็นเลยสิบเจ็ดสิบแปดแล้วเหลือเยอะมากเลยนะมึงเหลือกี่กล่องแล้วเนี่ย
กูเหลืออย่างละสิบ
อ่ะอันนี้เป็นยาอะไรวะเอ่ออ่ะอ๋อยา repair repair ก่อตัวเองเหรอก่อกูไม่ได้เป็นอะไรเลยอ่ะกางเกงมาครบเซตแล้วทุกคนอันนี้ตัวอะไรเนี่ยฮะบอย
หืม
อันนี้ตัวอะไรที่มึงเปิดได้เนี่ยฮะ
ไหน
อ้าวเอาแล้วมันลงมาข้างล่างได้ไงเดี๋ยวมันมาขุดก็นี่ไงโอ้โหไม่ทองไม่ได้เก็บนะเอาไปกินเรียบร้อย เปิดต่อแล้ว
ไหนเนี่ยกูต้องมานั่งมุนหัวมึงเนี่ยโอ้
อ่ะเดี๋ยวบางทีพี่มากูมึงก็รู้ว่าตัวอะไรเห็นไหมนั่นน่ะตัวใหญ่อ่ะผู้ชายอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห อันนี้คืออะไรวะพีระมิดเหรอหรือบ้าน
เอาของสลับกันเหรอ
บ้านสวยวะ ไหนดูบ้านหน่อยอ๋อเป็นบ้าน สวยอยู่เนี่ย
เอาเมื่อกี้ตรงไหนอะแรกกูอยู่ตรงไหนพี่
<laughs> บ้านกูทำหายไปแล้วมั้งหนึ่ง
โอ้ตายแล้วกูเสกแสนนะกูเสกกูดูกูเสกแสนนันนะคอยดู
แสนแสนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตีมือเลยนี่ดิแสนอัน อ่ะผมรีบเปิดก่อนนะทุกคน รองเท้าอ้ายรองเท้าม่วงกูระเบิดหายไปเลยอ่ะ <laughs> เอ้า <laughs> กูไม่จะได้มึงจะรู้ว่ามันได้ระเบิดอ่ะดูคลิปนี้แล้วเรากูกลัวมึงเยอะเนาะว่าไหม ฮะอุ้ยโอเค
ไม่เป็นไรกูรู้สึกกูก็กูก็เสกได้เหมือนกัน
โอ้นี่ไงก่อนที่โหดกว่าสีเหลือง เสกไปเลยไม่เป็นไรหมายถึงเสกบอกโอ๊ยระเบิดอีกแล้ว
กูเสกก็ อยู่กูเสกแบบสักแสนอันอ่ะอืม
โอ้โหนี่สตาร์สี่อันโอ้โหของกูเต็มปืนผมไม่เอาหน้ากากแร่นี่ก็ไม่เอาลกตัว stick ด้วยโต๊ะคราฟด้วยเออทิ้งไปหมดเลยเหลือสิบสองกับสองกับน้อยสิบสองกล่องสุดท้ายแล้วนะบอยอันนี้เป็นรองเท้าม่วงไม่เอามีแล้วฮัลโหล
อะไร
สิบกล่องสุดท้ายนะเสี่ยงโชคเพชรทองอ้าวแอปเปิลโอ้โหได้มาแล้วอ่ะผมเสกบล็อกเลยก่อนนะได้บอลน้ำอีกแล้วนะ
เออ แปดเก้า
อ่ะเรียบร้อยมาสิบกล่องละจะได้อะไรกันลุ้นลุ้นลุ้นเพชรทองอ้ายอะไรเนี่ย King of the โอ้โหนึกว่า King อะไร of Kingdom เอ้ยนึกว่าอะไร of Kingdom โอ้โห
เฮ้ยไปโปรโมทเกมให้เขาเฉยเลยแล้วนะ
<laughs> เกมแบบโคตรเก่าตำนานมากไหนๆก็สามกล่องแล้วมาบวกเลยสามกล่องทุกคนโอเคมาสามกล่องบวกร้อยบวกจะได้กัน อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ emerald
เฮ้ยมันหลบกูมันจูกู
อะไรจุก ผีเหรอ
ไอวิเทอร์
อ๋อ อุ้ยโอ้โหมันมันไหม้ตัวนี้พังหายหมดเลยทุกคน โอ้โหไม่เหลือซากผมว่าได้เพชรทองยังไงก็เพชรทอง
เออ
โอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
้ emerald แต่ผมผมไม่รู้ว่าแอปเปิลพวกนี้มันโหดหรือเปล่าพวกหน้า creeper กับแอปเปิล night อ่ะแล้วก็แอปเปิลเนี่ยมี night แล้วก็ อันนี้แอปเปิลอะไรวะสีชมพูกูนึกว่าจะมีแอปเปิลตอนเช้า
มึงเห็นมึงมึงเห็นรูปร่างมาล่ะมึงเกมมันโหดปะกูใหม่
อ่ะเดี๋ยวกูลองกิน creeper นะ อ๋อแมนโอ้ยโอ้โหระเบิดจริงด้วยโอเคกูทิ้งไปเลยแล้วก็กลางคืนอ่ะ
ระเบิด
อันนั้นจะ night vision ไม่อ๋อ night vision จริงด้วยไม่เอาอันนี้ก็น่าจะกันไฟโวคาโดโอคาโนอ่านว่าอะไรวะเอออ่านไม่ออก
อะไรอ่ะไม่ออกอะไรอ่ะไม่ออกอะไรวะ
อันนี้คืออ้ายโอ้โห
โอ้ของเขาหมดแล้วนะเตงเร็ว
เอาจริงป่ะแอปเปิลมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยมากล่องสุดท้ายตัวเองมากล่องสุดท้ายของเขา โอเคได้เพชรมาปิดท้ายแต่เขาเห็นกล่องฟรีสองกล่องไอ้สามกล่องเขาขอแล้วกันเนาะอ่ะกล่องฟรีกงไม่เอาเองอะ
ๆอืม
<laughs> มากล่องสุดท้ายกล่องฟรีจะได้อะไรกัน โอเคไม่ได้เพชรได้ทองเนาะมาเดี๋ยวเราก็มานับเพชรทองดีกว่ามามานับในคุกเนี่ยตัวเองมาอยู่ในคุกกัน <laughs> เอาห้องไหนเลือกเลยฮะ เอาเอาห้องนี้เหรอ
ทำอะไรก็ทำ
กล่อง กล่องเดียวจะพอเหรออ่ะผมกล่องซ้ายนะบอยกล่องขวาอ่ะมาอ่านี่ไปข้างบนแล้วกันแล้วก็ทองไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแผลไอตอนที่กูบอกว่าแบบที่กูเงียบไปแล้วกูอึ้งแล้วมึงมาตีกูแล้วมึงถามกูได้อะไรอ่ะกูได้แน่เป็นบล็อกทองกูได้บล็อกเพชรกับบล็อกทองไงล่ะจ้าดูสิจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จริงๆกูก็เห็นแล้วแค่แกล้งไม่ไหนอ่ะ
อ้าว ใครอย่าไปเชื่อมึงใครโง่เชื่อมึงก็โง่แล้ว
ก็แล้วแต่ก็กูเห็นแล้วกูแค่แกล้งโง่ไม่เชื่อ้
เย ชนะอันนี้อะไรอ่ะขนมปังโอ้โหกินอย่างนานเลยมันยาวแล้วทุกคนถามว่ากินแล้วออกกินแล้วตีไกลขึ้นเชื่อวะเออน่าใช่
โอ้ยโกงหรอโกงหรอนายตีไกลโกงอ่ะ
อ่ะ มาผมก็ชนะนะเพจของพี่บอยไปทุกคนเย่ไป
เอ๊
เดี๋ยวเราไปสู้กับ A E I M I O U อะไรดีกว่าอะไรก็ไม่รู้
พูดอะไรอะพูดอะไร A I O U แค่นี้ก็พูดไม่เป็นเหรอ
เฮ้ยซึ่งเลือดบอสเนี่ยผมตั้งไว้ประมาณสิบล้านก่อนแล้วทุกคนแล้วแบบดาบ damage กูแบบสองร้อยอ่ะ <laughs> จะตีมันเข้ามาเนี่ยมา
อืม มึงยกมึงจะหวังอะไรวะ
ก็เขาเป็นบอสเนาะ lucky potion ที่ผมไม่กินนะผมจะเก็บไปกินละบอยนะโอเค แล้วก็อ่ะอันนี้กูปาสักนิดหน่อยแล้วกัน
อ่ะฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันไม่อะไรเงี้ยเหรออ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงสิเฮ้ยโอ้โห ของเพียบเลย เฮ้ย
อืม
นี่ดูได้แป๊บนึงขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง โอ้โหคาถาด้วย แล้วก็เป็นหมวก หมวกดีกว่าหรอวะอ่ะผมใส่แล้วกันแล้วก็เกาะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เลือกเกาะก่อนอ่ะผมเกาะเกาะเกาะนี้ดีกว่า
สรุปแม่งก็ต้องเลือกของอยู่ดี
<laughs> แล้วก็น้ำอ่ะหมดยังอ่ะแล้วก็ปืนนี้อ่ะมาอันนี้ดาบ damage ไม่เอาโอเคถ้าพอแล้วไปกันเลยมาไหนบอสย่าปืนยักษ์โอ้โหโอ้โหบอยมันมันมันยิงปืนมันยิงปืนมาแล้วไอ้
เดี๋ยวบอลเดี๋ยวบอลมากระเด็น
อ่ะธนูพิฆาตยิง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 โอ้
ลุมลุมลุมยิงลุมยิงลุมยิง
โห ไอ้บอสมันโหดจังวะไอ้บอยบอยต้องบอยบอยต้องพากเสียงนะบอย
อ่ามองไม่เห็นแหลกแหลกแหลก
A E I U U งา
เพื่อเพื่ออะไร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 ถามคนทำเพื่ออะไร
ให้มันสมจริงไงโอ้ยกูแหลกกูแหลกโอ้ย ก่อนเพื่ออะไรกูแหลกโอ้ยบอสหายมัน
เมื่อลุมตีดิอ้อ
มันอยู่ไหนวะบอยคุยกับกูก่อนบอสหายไปไหนอ๋อ
บอลอยู่นี่
กูไม่เห็น
โอ้โหตาหรืออะไรน่ะ
อันนี้คือของกูมายิงเข้ามาไหมเนี่ยไม่น่าเข้านะเออไม่เข้าจริงด้วยคน
เอามึงก็ด่ามาตีทีรู้ว่าไม่เข้าอ่ะ
เอออะโอ้โหคือบอยมึงจะโหมาไหนวะเนี่ยโหมาในหนังเลยในหนังไม่โหเลยทุกคนเอาจริง
โอ้โห
โอ้ยตายจริงไหม
เฮ้ย
เออเออ ไอ้ ปืนดำก็ว่ามึงยิงมากกูยิงกลับเออ
แต่นั้นมันก็เด็นหายไปแล้วเนี่ย
โอ้โห เอออยู่นั่นอยู่นั่นตรงคุกตรงคุกบอยอยู่ตรงคุกนี่นี่นี่ จะตายจะตายแล้วโอเคโอ้ยกูเหนื่อย
เออ
กูเหนื่อยสู้กับบอสมากเลยวันนี้มาจ้ะกิน buff รอเลยมาแอปเปิลแล้วก็เบอร์รี่เอ้ยเบอร์รี่นี่แบบไม่ใช่แอปเปิลอ่ะแล้วก็น้ำ drink แล้วก็ lucky potion มาพร้อมยัง
เอาละ
มา ถ้าพร้อมแล้วก็มาเบยมา มึงแพ้กูแน่นอนไอ้
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ไอ้ แก ไอ้ ไอ้ เออมึงเข้าหากูไม่ได้หรอกไอ้กากไอ้กาก
เว้ยเอ้ยโดนแน่โกงโกงเหรอ อะไรอะไรตีแค่นี้ก็ไม่โดนตีแค่นี้ก็ไม่โดนเลยตีแค่นี้ก็ไม่โดนเลยตีแค่นี้ก็ไม่โดนเลย
ไอ้ มึงก็ไม่โดนเหมือนกันแหละ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่ายิงอ้ายอ้ายกูยิงไม่ทันกูยิงปืนไม่ทันเลย staff กูอ่าเดี๋ยวคน staff ยิงมาหน่อยอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เอ้ยคนละสีกันฆ่ากูไม่ได้หรอกนะ
อยู่นิ่งสิ เออไม่ตายทุกคนไว้ก่อนนะยิงก็ไม่ตายธนูด้วยอ่ะกูรอไม่ทุกอย่างอ่ะ เออกูแพ้แล้ว อ๋อไอ้ Star Ranger ที่บอกว่าแบบมันมันมันตายอ่ะฮะโอ้ย
ดีนะกูไม่ใช้ตอนไอ้บอสไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะระวังเกิน
โอ้ ยมันคือ staff แบบ magic อะทุกคนก็คือเมื่อก่อนเราไม่การ magic นั่นแหละโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอะไรหรออะไรเยอะ
โอ้ยมันไม่ได้ magic อะไม่เป็นไรบ้างอย่างน้อยกูชนะเพชรทองมาแล้วกันโอเคครับก็คิดนี้ครับแล้วก็ชนะบอสไปส่วนน้ำเพชรทองเราชนะพี่บอยไปนะครับส่วนสู้กันเราก็แพ้ไปเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมจะได้แค่ไว้ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย